สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ที่ทนแดดอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ในตระกูลเข็มทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้จะปลูกง่ายนะครับผม ดอกสีสวยนะฮะ จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับผม สำหรับเอื้องเข็มแดง เข็มแดงนะครับผม เป็นงานกอสวยและใบแข็งมากนะครับผม ใบสวยมาก เนี่ยครับผม ดูเลย แล้วความแข็งความสดนะครับผม ของกอนี้คือสวยอลังการครับผม เนี่ยฮะ แล้วกอใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่เล็กนะฮะเนี่ย กอนี้นะครับผม เข็มแดงกอนี้เอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าแท้พม่า ดอกสีแดงสวยนะครับผม เข็มแดงกอนี้นะ กอนี้ผมขายรวมส่งอยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,800 บาทรวมส่งเท่านั้น เอื้องเข็มแดงกอนี้นะ ผมจะบอกว่าสดและสวยมากๆนะครับผม ใครสนใจเอื้องเข็มแดงกอนี้โทรมา แอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 เข็มแดงกอสวยครับผมเนี่ย แล้วไม้สด ใบแข็งแล้วก็มาสวยเลย แล้วก็รากสมบูรณ์นะครับผม เอาไปมัดติดต้นไม้รอชมดอกได้เลย คงเป็นกอที่อลังการเลยครับผม กอนี้นะ เพียง 1,800 บาทรวมส่งครับผม ทักแชทแอดไลน์โทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 เอื้องเข็มแดงงานกอสวยนะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศ ดอกสีแดงนะครับผม ในตระกูลเข็มก็จะมีเข็มแดง เข็มเหลือง เข็มขาวปากม่วง เข็มขาวนะครับผม เข็มเหลืองนะครับผม เข็มแสกนะครับผม เข็มแดงกอนี้ถือว่าเป็นไม้ที่สมบูรณ์มาก และผมขายเพียงถูกๆ เพียง 1,800 บาทรวมส่งนะ สนใจกอนี้โทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ครับ เข็มแดงกอสวยๆ ใบสดๆ นะครับผม พร้อมปลูกเลย ราคาพร้อมส่งเพียง 1,800 บาทครับ สวัสดีครับ